เดี๋ยวถ่ายคลิปไปเลย ถ่ายคลิปหาของโปรเลย
ไปตัวนึงตัวนึง แล้วไม่มีใครช่วยเลยเหรอไอ้ฟ้องมาสามตัวตรงนั้นอ่ะ
โทษโทษโทษ กูวางบีนะ
ออกมากูหัวแตกแล้วเนี่ย
วางบีนะ
ไปยาวไปยาวดิไปยาว เป็ดไปเลยเออนั่นน่ะ
โห
แหละโหวิ่งไปแล้ว
เอา
ข้างหลังตัวนึง
พี่ฟ้องข้างหลังฟ้องถ่วงดิ ว่าจะวิ่งอ้อมทำไมวะเนี่ย
ข้างหลังมาเพื่อน
ไอ้ฟ้องฟ้องถ่วงไว้ก่อน
หลังดูหลังเลย
แค่กูวิ่งช้า อ้าวให้กูวิ่งทำไมเนี่ย
ตัว
มึงจะให้กูวิ่งทำไมเนี่ย
พี่กินเหล้าเลยยากูเลย
เฮ้ยเฮ้ยหน้ากากหลุดแล้ว ฟ้องฟ้อง พีวิ่งเลยบูมบูมเข้าไป อยู่ซ้ายมือบูม อ่า
แย่กูยิงเก็บแล้วค่อยมาแย่งไอ้สัตว์
ชิบหาย
กูเห็นดีไหมน้อง
สุดยอด
ไข่ไก่วะไข่ไก่วะ
บอกแล้ว
อ้าวกูไม่ได้ไก่
ชอบรัก
เฮ้ยขอทำภารกิจได้ดี เพื่อนอย่างมีน้ำใจไม่มาช่วยเลย
อย่าโตมาโต
เฮ้ยวางวางบีวางบี
โอ้ไม่มีใครช่วยเลยเย็ดแม่บอกดาวเหี้ยฟ้องกันหาพ่อหอ
นี่ไงยิงให้แล้วนี่ไง
สารแตกไปดิ มันมาแล้ว
ยอด
หูให้ไรเนี่ยโอ้ย
<laughs>
ไก่
เหี้ย
สวัสดีเพื่อนไม่ไก่นะเพื่อน เพื่อนฟุกเพื่อนฟุก
แยก
ปืนแม่งเฟี้ยวดีว่ะ
อันแม่งเล่นดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินน้องเหมามาเว้ยไอเหมามาละไอพี่รอด้วย
เอากินน้อง
ช่วยด้วยแย่
ไอ้เหี้ยยิงไม่ตายโทษที
หลังเป็ด
เออชอบ ชอบตัวนี้ว่ะ
ไป